นิยายเสียงเรื่องรามสูรล่อรัก ประพันธ์โดยหนูแดงตัวน้อย หมายเหตุ เนื่องจากนิยายเรื่องนี้มีฉากไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ฉบับนิยายเสียงจึงมีการตัดทอนเพื่อความรื่นหูและให้ผ่านกองเซ็นเซอร์ของทาง YouTube กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเรื่องย่อ ได้ชื่อว่าเป็นยักษ์พาลนั้น ก็เพราะนางเมขลาได้ก่อเรื่องไว้ ครั้นมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ความเข้าใจผิดนั้นก็เสมือนตราบาปที่ประทับลงมายังวงศาคณายักษ์ตระกูลรามสูร ทำเอารามสุระ ยักษ์หนุ่มครึ่งเทวา ถูกกลั่นแกล้งอยู่ล่ำไป หากแต่ถูกรังแกนั้น เป็นเพราะเขาเป็นอสูรเทพบุตรผู้มีเรือนกายน่ารักน่าชัง หาใช่เพราะเป็นลูกหลานรามสูร ความน่าเอ็นดูเป็นที่เลื่องลือไปทั้งแดนสวรรค์ แม้แต่เทวดาจอมเจ้าชู้อย่างกรฤทธิ์ยังอดไม่ได้ที่จะยลโฉมหน้าเมื่อมีเหตุให้ต้องปะมือกับยักษ์ผู้เป็นพี่ของรามสุระ เพราะอีกฝ่ายได้รับคำสั่งจากพระอิศวรให้ไปตามดวงแก้วมณีที่เทวดาหนุ่มลักขโมยไปกลับคืน กรฤทธิ์ก็ใช้เล่ห์กลล่อลวงรามสุระ ให้มายังวิมานที่ตั้งอยู่ยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถึงจะเป็นอสุรา แต่ผุดผ่องไร้เดียงสาเช่นนั้นหรือจะสู้ความเจ้าเล่ห์เพทุบายของเทวดาหนุ่มได้ เพียงเจ็ดทิวา เจ็ดราตรีที่ต้องตกเป็นของอีกฝ่าย รามสุระก็ตระหนักได้ว่า ไม่ว่าเพลาจะผันผ่านไปเพียงใด เมขลากับรามสูรก็มิอาจปรองดองกันได้ เรียกข้าว่าพี่สิ เจ้ายักษ์น้อย ข้าจะได้เอ็นดูเจ้าให้มาก เงียบปากของเจ้าไปเสีย ไม่อย่างนั้นข้าจะเอาดวงแก้วมณียัดปาก แล้วใช้ขวานเพชรสับเจ้าให้เป็นชิ้นๆ บทนำ แต่กาลก่อน มีตำนานกล่าวขานไว้ว่า ณวิมานชั้นฟ้า อันเป็นที่สถิตของเหล่าทิพยดาและนางอัปสร คราถึงเทศกาลวสันตฤดูมาเยือน เหล่าเทวดาและนางอัปสร เล่นนักขัตฤกษ์จับระบำกัน นางเมขลา นางสวรรค์ผู้ซึ่งสถิตอยู่ยังวิมานรัตนะ มีหน้าที่คอยพิทักษ์รักษาสมุทรไทย และครอบครองดวงแก้ววิเศษดวงหนึ่ง ซึ่งพระนารายณ์ได้ประทานให้ ทำให้นางมีอิทธิฤทธิ์ เหาะเหินไปแห่งหนใด นางเมขลาจึงนำดวงแก้วติดตัวไปด้วยเสมอ เมื่อต้องออกจากวิมานไปร่วมงานนักขัตฤกษ์ เจ้ายักษ์สานามรามสูร อันเป็นอสูรเทพบุตรได้พบพานเข้า และเกิดต้องตาความแวววาวของดวงแก้ว พลันเหาะติดตามเข้าไปไล่จับ หมายจะช่วงชิงดวงแก้วนั้นมาเป็นของตน นางเมขลาจำได้ดีว่ายักษาคืออสุราชั้นเลว ที่เที่ยวเกะกะระรานไปทั่วทั้งแดนสวรรค์และบาดาล จึงยั่วโทสะอีกฝ่ายให้เดือดดาล เจ้ายักษ์รามสูรขว้างขวานเพชรในมือหมายจะทำลายนางอัปสรให้สูญสิ้น ทว่า ความแวววาวของดวงแก้ว ทำให้ยักษ์รามสูรขว้างพลาด ครั้นเกิดโทสะก็บันดาลใส่พระอรชุนที่เหาะผ่านมาพอดี จึงเกิดเป็นการสู้รบสะเทือนเลือนลั่นทั้งสวงสวรรค์ ยักษ์รามสูรสังหารพระอรชุนด้วยการจับขาฟาดกับเขาพระสุเมรุจนเขาเอียงทรุด ร้อนถึงเหล่าเทพพยดา รวมทั้งฤาษีชีไพรและครุฑ นาค คนธรรพ์ ที่ต้องมาทำพิธีชะลอเขาพระสุเมรุให้กลับมาตั้งตรง ขณะที่พระอินทร์ทำหน้าที่เป่าสังให้อานัตสัญญาณ และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เจ้ายักษ์รามสูรก็กลายเป็นที่เกลียดชังของทุกดินแดน ทุกชีวิตตราหน้าว่าเป็นอสูรไร้ศีล ต้องปลีกวิเวกหลบหนีไปเก็บซ่อนตัว โดยหารู้ไม่ว่าที่จริงแล้ว ตำนานที่เล่าขานกันมานั้น เป็นเรื่องราวที่ถูกบิดเบือน จนกลายเป็นความเชื่อตราบจนกาลปัจจุบัน อสุราเห็นแก้วแววไว ซึ่งนางเมขลาโยนเล่น ยิ่งเห็นยิ่งชอบอัจฉาใส ยิ่งพิษยิ่งติดต้องใจ จะใคร่ได้ดวงจินดา หมายขม้นเข็นเขี้ยวจารานร้อน ก่อนกุมขวานเพชรเงื้อง่า เพ่นโผนโจรไปในเมฆา ไล่นางเมขลาด้วยฤทธี เมื่อนั้น นวลนางเมขลามารสี เหลียวล่อรามสูรอสุรี ก่อนโยนมณีจินดา ท่าทีประหนึ่งจะให้แก้ว กรอกแสงพราวแพรวบนหัตถา ครั้นรามสูรไล่เลี้ยวมา กัลยารำล่ออสุรี นางแกล้วเลี้ยวฉวัดเฉวียน เวียนไปตามจักราศี มือหนึ่งชูแก้วมณี ทำทีเยาะเย้ยอสุรา ติดตามตอนต่อไปได้ที่ช anel หนูแดงเล่าเรื่อง ฟังแล้วรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์ติชมหรือกดติดตามหนูแดงได้ที่ Facebook Fanpage ตามรายละเอียดที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, she look better in bed. And I'ma rock this life till I My last breath, I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning.